มาถึงช่วง MT-School กันแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์ของคุณให้ดีเยี่ยมไปเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมารู้จักระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งระบบค่ะ ที่เขาเรียกว่า Active Cruise Control ค่ะ เป็นการที่เรากำหนดความเร็วได้ด้วยตัวเอง แต่วันนี้จะมีอะไรพิเศษแตกต่างจากที่อื่นไปชมกันเลยค่ะ
Gonna make enough noise to wake the dead! It's going on in my head! Back from the land of time forgot!
สำหรับช่วง MT School ในวันนี้ค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีของระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ หรือที่เรียกกันว่า Cruise Control System ว่ามันคืออะไร และมีการทำงานอย่างไร ก่อนที่จะต่อยอดไปถึงระบบที่ทันสมัยมากขึ้นอย่าง Adaptive Cruise Control System ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับระบบแรกมาฝากกัน Cruise Control คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งในปัจจุบันมีการติดตั้งมาในรถยนต์หลายรุ่น ตั้งแต่ราคาหลักล้านไล่มาจนถึงหลักแสน โดยหลักๆแล้วระบบ Cruise Control นั้น มีหน้าที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รักษาความเร็วของรถให้อยู่ในระดับคงที่ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เพื่อช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ที่ต้องใช้ความเร็วคงที่เป็นเวลานาน เช่น การขับขี่ในระยะทางที่ไกลๆบนทางโล่ง การทำงานของเจ้าระบบนี้ก็ไม่ยากค่ะ เมื่อคุณขับรถถึงความเร็วที่ต้องการ จากนั้นให้ตั้งระบบทำงานจากสวิตช์ควบคุม ซึ่งรถแต่ละคันอาจอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน เช่น อยู่บนก้านพวงมาลัย หรืออยู่แถวคอพวงมาลัยเป็นต้น ซึ่งหลักแล้วจะมีปุ่มสำหรับตั้งค่าการทำงานเซตสำหรับการยกเลิกการทำงาน Cancel และสำหรับปุ่มเพิ่มหรือลดความเร็วบวกหรือลบ เมื่อคุณได้เริ่มติดตั้งการทำงานในความเร็วที่ต้องการ ระบบก็จะช่วยให้รถรักษาความเร็วที่ระดับนั้นโดยอัตโนมัติ โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง และระบบจะถูกยกเลิกชั่วคราว เมื่อความเร็วของรถต่ำกว่า และสูงกว่าที่กำหนด เช่น ในกรณีที่คุณเหยียบคันเร่ง หรือเหยียบเบรกนั่นเอง ตรงนี้ตัวกล่องควบคุมจะเข้ามาเป็นตัวจัดการโดยอัตโนมัติทำให้คุณสามารถเร่งแซงหรือชะลอความเร็วได้ตามปกติ ในขณะที่ระบบยังทำงานอยู่เพื่อความปลอดภัย และคุณก็สามารถสั่งการให้ระบบทำงานอีกครั้ง เพียงแค่ปุ่มตั้งค่า โดยที่ยังไม่มีการยกเลิกการทำงานระบบ ก็เร่งเครื่องยนต์ให้กลับไปอยู่ในระดับความเร็วเดิม ที่หน่วยความจำได้บันทึกไว้ในการทำงานครั้งล่าสุด ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วระบบนี้จะถูกตั้งค่ามาให้สามารถเริ่มต้น การทำงานได้ที่ความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือไม่ก็สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้น นอกจากนี้ในขณะที่ระบบทำงาน คุณยังสามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้จากสวิตช์บวกหรือลบ ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกจัดไว้ในแผงควบคุมชุดเดียวกัน ซึ่งเจ้าสวิตช์นี้จะทำงานแทนที่การกดคันเร่งหรือกดเบรกที่แป้นคันเร่งด้วยเท้า คุณจึงสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยมือ เหมือนกับคุณกำลังเล่นเกมอยู่ที่บ้าน โดยทั่วไปแล้วระบบ Cruise Control นั้นจะมีการใช้อย่างแพร่หลายในรถที่ใช้เกียร์อัตโนมัติซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในความเป็นจริง รถที่ใช้เกียร์ธรรมดาก็สามารถใช้ร่วมกับระบบนี้ได้เช่นกัน โดยเมื่อขับในความเร็วคงที่ และไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ ก็จะสามารถสั่งให้ระบบทำงานได้ ซึ่งระบบรักษาความเร็วให้คงที่ โดยผู้ขับไม่ต้องเหยียบคันเร่ง และเมื่อใดที่มีการเปลี่ยนเกียร์ ระบบก็จะถูกยกเลิกทันที แต่ที่ในรถยนต์ในบ้านเรานั้น ยังไม่มีระบบนี้ในรุ่นเกียร์ธรรมดา ก็เพราะข้อจำกัดในเรื่องของสภาพถนน ลักษณะการขับขี่จะต้องมีการเปลี่ยนเกียร์บ่อยครั้ง ซึ่งต่างจากในต่างประเทศกับถนนหนทางในประเทศที่มีซูเปอร์ไฮเวย์หรือออโตบานตรงๆยาวๆเป็นร้อยกิโลเมตร ให้ได้ขับกันอย่างเต็มที่ ดังนั้นรถเกียร์ธรรมดาในต่างประเทศที่มีระบบ Cruise Control นี้จะมีติดตั้งมาให้ด้วย ในปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ และอัปเกรดขึ้นมาเป็นระบบ Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติ หรือที่เรียกกันว่า Adaptive Cruise Control หรือบางยี่ห้ออาจเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control ซึ่งระบบนี้จะช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงาน เข้าไปเพื่อประสานความเร็ว Cruise Control แบบแรก โดยระบบจะคำนวณระยะห่าง และเวลาระหว่างรถของคุณกับรถคันหน้า เพื่อให้คุณรักษาระยะที่ปลอดภัยได้อย่างสม่ำเสมอ โดยที่คุณไม่ต้องเหยียบคันเร่ง อีกทั้งระบบดังกล่าวยังทำงานควบคู่กับระบบรักษาความปลอดภัย ก่อนการชน ที่มีการตรวจจับด้านหน้าของวัตถุด้วยเรดาร์ และหากพบว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการชนได้ ระบบจะกระชับเข็มขัดนิรภัยโดยอัตโนมัติ และจะทำงานร่วมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เพื่อเสริมแรงเหยียบเบรกของผู้ขับขี่ ซึ่งจะทำงานร่วมกันกับการแจ้งเตือนโดยใช้เสียงและไฟกระพริบสีแดง เพื่อเตือนให้คุณเหยียบเบรก ระบบดังกล่าวนี้มีการประมวลผล พร้อมทั้งมีการสั่งการให้ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ทำงานได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงของ MT-School ค่ะ
และนี่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเรียกได้ว่าเราควรจะปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ของเดิมๆก็ยังดีอยู่นะคะ และเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ เราจะไปติดตามกันว่ามีอะไรน่าสนใจกับ Autospinn ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ